มายแอนนัท
ถนนหมายเลขสิบสามตรงหัวมุมถนนหมายเลขสิบสามต้องรีบไปตรงนั้นต้องรีบไปตรงนั้นอ้าวทุกคน นี่ชายก็ได้ข่าวมาแล้วว่าจะมีตุ๊กตาเหล่า Freddy คอลเลกชันมาใหม่มาลงน่ะชายก็ว่าชายก็จะไปซื้อมาสะสมน่ะมันเป็นตุ๊กตาที่น่ารักมากเลยมีใครเคยสะสมตุ๊กตาเจ้าพวก Freddy มั่งน่ะชายก็ไม่รู้นะว่าคอลเลกชันใหม่หน้าตามันเป็นยังไงแต่ว่าชายก็น่ะว่าจะไปดูแล้วก็ซื้อกลับมา ของสะสมเป็นแบบ Limited Edition ด้วย แล้วที่ชายเกิลพูดเมื่อตะกี้นะว่าถนนหมายเลขสิบสามอ่ะคือเพื่อนที่โรงเรียนของชายเกิลบอกมาว่าลานตุ๊กตาอันนั้นน่ะอยู่ตรงหัวมุมถนนหมายเลขสิบสาม ชายเกิลว่าชายเกิลต้องไปซื้อมาแล้วแหละเอาเอาเอาไปนี่
คุยกับใครอ่ะ
ให้คุยกับทุกคนอยู่นะ คุยกันน้องๆยังไงเล่าบันนี้เธอทักทายหรือยัง
ฮัลโหลบันนี่เองบันนี่ไม่ว่าหรอกนะบันนี่ต้องไปเข้าห้องน้ำปวดอือ
เออเธอไปเข้าห้องน้ำที่อุโมงค์เหรอ
ไม่ไม่ไม่บ้านอยู่นี่
<laughs> ฉันว่าเธอคงปวดอือมากจนเดินหลงบ้านน่ะ
อ้าประตูหนีบ อ้าประตูหนีบแต่ก็ช่วยด้วยช่วยด้วยด้วย
โอ้ทันไหมน่ะ
โอเคไม่เป็นไร ทำงานของเธอไปเถอะบันนี่ไปเข้าห้องน้ำแป๊บ
งั้นปล่อยบันนี่ไปเข้าห้องน้ำแล้วเดี๋ยวไชเกิลไปซื้อตุ๊กตาเหล่า Freddy เอามาอวดดีกว่าเป็น Limited Edition แหละทุกคนไปดูพร้อมกันเถอะ แต่ถนนหมายเลขสิบสามมันอยู่ตรงไหนไชเกิลเดินในเมืองนี้ไชเกิลไม่เคยดูป้ายถนนเลยอันนี้ถนนเหนือ North Street น่ะไม่ใช่แล้วตรงนั้น Maple อะไรนี้ Maple Road ก็ไม่ใช่อีกแหละ เดิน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 โอ้เกือบเดินไม่ทัน ถนนหมายเลขสิบสามอยู่ตรงไหนเนี่ย จะว่าไปเลขสิบสามดูไม่ค่อยจะมงคลแล้วถนนอันนั้นถนนอะไรอ่ะถนนโกสเออมีแต่ถนนผีผี โอ้ ตรงนั้นถนนอะไรนี่ก็ถนนผีอีกแล้วถนนโกสนะ G H O S T แล้วถนนเลขสิบสาม เลขสิบสาม จุ้ย โอ้เจอแล้วต้องเป็นถนนนี้แน่ๆเลยสิบสาม ที เอช Street ถนนหมายเลขสิบสามเย่เย่เย่ฉันก็เจอแล้ว หัวมุมถนนหมายเลขสิบสามเหรอ เอ๊หัวมุม หัวมุมก็ต้องเป็น อันนี้หรือเปล่าเนี่ยจะใช่ตึกนี้ไหมทุกคนว่าใช่หรือเปล่าฉันก็เข้าไปดูละกันจะได้รู้ว่าใช่ไม่ใช่ เอ๊ะมองทางนี้ใช่ฉันก็ว่าใช่อันนี้ชัวร์หัวมุมถนนหมายเลขสิบสามเย่ฉันก็เจอแล้ว เปิดประตูประตูเปิดสิเอ้า
ฉันได้ชามาเช
ยินดีต้อนรับกลับบ้าน
ไม่ใช่ไม่ใช่ยินดีต้อนรับคุณลูกค้า
อ๋อโอเคโอเคโอเคค่ะ
ไม่ทราบว่าวันนี้มาซื้ออะไรจะเนี่ย
จะมาซื้อตุ๊กตา Freddy คอลเลกชันใหม่ค่ะฉันก็ได้ข่าวมาว่าเขาออกคอลเลกชันใหม่พอดีเพื่อนที่โรงเรียนฉันก็เขาซื้อมาเต็มเลยน่ะฉันก็กลัวจะหมด
โอ้เธอไม่ได้ข่าวมาจากไหนเนี่ยฉันยังไม่ได้วางขายเลยนะเนี่ย
เออก็เห็นเพื่อนบอกว่า แฟนซื้อได้ที่นี่นะเพื่อนที่โรงเรียนเขาซื้อกันมาแล้วน่ะ
เธอไปเอาข่าวมาจากไหนเนี่ยไม่มีไม่มีไม่มีฉันไม่อยากขายให้
เอ๊ะ
เอาทำไมบีหนึ่งจะไม่ขายให้เนี่ย
เอ๊ะ
ทำไมไม่ขายให้คุณลูกค้าบีหนึ่ง ฉันก็ไม่อยากขายให้หรอกนะบีสอง แต่ว่าบีหนึ่งถ้าขายเราจะได้กำไรนะ แต่ว่ามันเป็นสินค้าต้องห้ามนะอันนี้นะน่ากลัวมาก
เอ๊ะ
ไม่เป็นไรเราขายขายเข้าไปเถอะเอาเงินน่ะเงินสำคัญกว่าเข้าใจไหมอืม ถ้าเข้าใจก็ได้ขายก็ขาย โอเคถ้าขายก็ฝากด้วยละกัน อีหนูเดี๋ยวพี่ฉันจะขายให้นะ
อ่ะ เฮ้ขอนอกเรื่องแป๊บนึงคุณลุงเป็นฝาแฝดกันเหรอ
ไม่รู้ไม่ชี้ไม่รู้ไม่ชี้
อ้าว อ่ะอ่ะสรุปขายให้ใช้ก็แล้วใช่ไหม
ขายขายก็ขายว่าแต่เธอสนใจตัวไหนนะ
เอ๊ะฉันก็ไม่รู้ว่ามันมีตัวไหนบ้างนะคุณลุงเอ๊ะ เย้ยต้องเป็นพวกนี้แน่ๆเลย
สวัสดีครับลุง ลุงสวัสดีครับพอดีผมสนใจตุ๊กตานะ
เอ้ย
ตุ๊กตาที่คุยกันไว้ว่าผมจะให้เงินเท่านี้ได้ลุงขายผมไหมเนี่ย ฉันไม่ขายหรอกนะนี่แม่หนูคนนั้นจะซื้อแล้วนะ
อย่ามาแย่งอย่ามาแย่งอย่ามาแย่งกับชายเกิลนะ
อุ้ยแม่หนูแม่หนู แม่หนูแม่หนู ฉันฉันให้เงินเธอหมดเลย เพียงแค่เธอให้ฉันนะเธอซื้อหรือยังเอาเขายังไม่ได้ซื้อหรอกถ้าเขาไม่รีบซื้อเจ้าก็ซื้อไปเลยละกันอุ้ยดีเลยแม่หนูงั้นเดี๋ยวฉัน ขอเหมาหมดเลยละกัน
ไม่ได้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 ชัยก็มาก่อนต้องเป็นของชายเกิล
โอ้ยตายเถอะไหนก็บอกว่าร้านนี้มีนะโดนหลอกอีกแล้ว
ฮ่า คุณลุง ชัยก็เอาสามตัวค่ะเอาแบบตัวนิดนึงตัวนิดนึงตัวนิดนึงมันน่ารักมากเลยนะ
และอีกสองตัวข้างหลังไม่เอาด้วยเหรอ
โอ้มันซ้ำน่ะเอ๊ะหรือว่าเหมาหมดเลยดีเอาไปให้บันนี่สองตัวเฮ้ก็ได้นะคุณลุงชัยก็เหมาหมดเลยหรือมันจะดีใช้เธอหรือเปล่า
เอาไม่ขายให้แล้วไม่ขายให้แล้วเอาแค่สามให้แค่สามเท่านั้นอีกสองตัวลุงจะเก็บไว้อะนะ
โอ้ก็ได้ สามตัวก็สามตัวถ้าบันนี่อยากได้ก็ให้บันนี่มาซื้อเองเดี๋ยวชัยก็จะได้ไปบอกเขาบันนี่ว่าเหลือสองตัวสุดท้ายในร้าน
ไอ้ดีมาก
โอเคค่ะคุณลุงงั้นชัยก็เอาสาม
ไอ้ได้ข่าวว่าร้านนี้ขายตุ๊กตาเหรอ ฉันก็อยากได้ตุ๊กตาตัวเดียวอะนะมีขายให้ฉันหรือเปล่า
เอ๊ะ
อ๋อไม่มีหรอกเจ้าหมี
ไม่มีเหรอเออเสียใจจังเลยกลับบ้านก็ได้ชะ
โอ้ เฮ้ยมันเป็นที่ต้องการของทุกคนมากเลย แต่ว่าเชคก็เป็นผู้โชคดีคนหนึ่งนะแต่เจ้าหมีก็คือไม่ได้มาที่เมืองนี้จะตั้งหลายเดือนแล้วน่ะ ยังถึงกับเดินตามหาตุ๊กตาตัวนี้เลย งั้นต้องเป็นของใช้ก็แล้วแหละ เออ
ปอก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 
ปอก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 
ปอก ปอก
โอ้ คุณลุงเมื่อกี้เจ้าไก่มาพูดว่าอะไรเหรอ
อ๋อบอกว่าร้านไป เค เอฟ ซี ไปทางไหนอะนะพอดีไปสายแล้วนะ
<laughs> คุยกันรู้เรื่องด้วย
เออผมก็ไม่รู้เรื่องหรอกฉันก็พูดไปกันแหละ
เฮ้ย
จะรวมจะซื้อไม่ซื้อเนี่ย
ลุง ซื้อไงลุง
อย่าลีลานะฉันจะขายให้คนอื่นนะที่ให้ราคาดีกว่าเธอนะ
เอาเลยเอาเลยลุงสามตัวสามตัว เดี๋ยวใช้ก็เก็บเข้ากระเป๋าก่อนนะ คนใช้ก็ได้มาแล้ววางตรงนี้ดีไหมวางตรงนี้ก็ดี เออสามตัว limited edition ไม่ซ้ำใคร จริงๆก็อาจจะซ้ำกับคนอื่น แต่ว่าใช้ก็ได้มาสามตัวเกือบสุดท้าย ไว้ตรงนี้แหละ เดี๋ยวเรียกบันนี่มาดูดีกว่าว่ามันน่ารักขนาดไหนเป็นตุ๊กตาไซส์จิ๋วน่ะคือบันนี่ต้องอยากได้แน่นอนเลย ไปตามไปตามบันนี่ก่อน รีบวิ่งรีบวิ่งรีบวิ่งใครก็อยากกวนปิ๊งป่องบันนี่ปิ๊งป่องบันนี
ไงใครมากวนเนี่ยเออยัง่ไม่เสร็จเลยนะ
โหเธออึนานจัง
มันท้องเสียนะชายเกอร์ช่วงนี้ฉันกินเผ็ดพอกินเผ็ดแล้วท้องมันเริ่มร้อน ปากอะกินได้นะแต่พอกินเสร็จแล้วแบบไปลงกระเพาะนะโอ้มันร้อนมากเลยทุกคนไม่รู้ใครเป็นแบบบันนี่บ้างแล้วพอกินเสร็จโอ้ท้องเสียถ้ากลางคืนนี่ไม่ได้ หลับได้นอนแล้วแบบท้องเสียตลอดพูดปาดพูดปาดพอเสียเสร็จก็คราวนี้ก็แบบอ่อนเพลียเปียแรงอะนะ
โอเค แต่ตอนนี้เสร็จแล้วใช่ไหมอึเสร็จแล้วนะ
ใช่อยากพักผ่อนมากเลยอะ
อ๋อเดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งไปพัก
อะไรของชายเกิลอีกอะเนี่ย
ฉันซื้อตุ๊กตามาแล้ว Limited Edition
ว้าวไหนไปดูซิ
ไปสิไปดูเล
มันต้องเจ๋งมากเลยนะที่ชายเกิลลงทุนไปซื้อขนาดนี้นะเห็นบอกว่าเป็น
ย
Limited Edition แสดงก็ต้องเป็นของหายากแน่นอนเลย
ถูกต้องเพื่อนที่โรงเรียนชิคเกิลนะบอกมาแหละว่ามันเป็น Limited
ว้าวมันรูปร่างเหมือนขอนไม้มากเลยนะเนี่ยตุ๊กตาที่ชายเกิลซื้อนี่มันนี่เข้าไม่ถึงจริงๆ
นี่มันขอนไม้เอาไว้ใส่เตาผิง
อ้าวแล้วเอาตายแล้วคิดว่าตุ๊กตา เอ๊ะแต่ว่าแต่มันมันรูปร่างแปลกๆเหมือนทีวีเลยนะตุ๊กตาเธอเนี่ย
ก็นั่นมันทีวียังไงเล่าบ้านเธอก็มีตุ๊กตาอยู่บนชั้นนู่น
อ้าวแล้วตุ๊กตาอยู่ไหน อ๋อนี่ไง ทำไมมันมีเสียงด้วยนะตุ๊กตานี้ใส่ถ่านกี่ก้อนเนี่ย
ฉันล็อกไว้นะบันนี่ฉันกลัวคนมาขโมย
ไม่ออกแฮะเออหยิบไม่ออกแล้วมันจะดูได้ไงอ่ะตัวนี้ออกมาตัวหนึ่ง แล้วตัวเนี้ยเออ มันนี่จะดูด้านหลังอ่ะ อ๋อด้านหลังเป็นอย่างนี้นี่เอง ไหนหยิบออกมาดูซิ เออ เออติดอ่ะหยิบไม่ออกช่างมันเถอะ มันดูขี้เละขี้เหร่ฉันก็เธอไปเอาตุ๊กตาแบบนี้มาไว้ในบ้านได้ยังไงฉันก็ไม่เข้าใจจริงเชียวเลย
โอ้บันนี่มันออกจะน่ารักต้องเก็บให้ครบทุกคอลเลกชันน่ะ
แล้วคอลเลกชันนึงมีกี่ตัวเนี่ยงงมากจ้ะแม่จ๋า
สามตัวจ้ะ
รูปร่างดูขี้เละขี้เหร่หน้าตาตุ๊กตาดูเหมือนกับตุ๊กตาผีสิงเลยชายเกิลบัดดี้ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ดูแล้วมันน่ากลัวมากเลยนะ
โอ้มันน่ากลัวตรงไหนอะเธออย่ามา บูบี้กับตุ๊กตาฉันนะ
มันน่ากลัวมากเลยอะโอ้โอ้
เฮ้ย เอาไปไหนแล้ว
หายไปตัวหนึ่งอะนู่นนู่นนู่นไปอยู่หน้าประตูแล้วชายเกิล
อาเจ้าหมีเดินได้ด้วยฉันเพิ่งรู้นะเนี่ยโอ้ยมันเหมาะกับการเป็น limited จริงๆด้วย
โอ้นี่ตัวนี้ก็ตัวนี้ก็สั่นหัวตัวนี้ก็เขย่าหัวดูดิ
คือ อาเจ้าหมีเดิน
ตายแล้วใส่ถ่านกี่ก้อนเนี่ยพวกนี้เนี่ย
ยา
เอ้ย
ย
อะไรเนี่ย อ้า
เออเออ
มันเกิดอะไรขึ้น
ฉันก็ก็ไม่รู้อย่าบอกนะว่า พวกนี้เป็นตุ๊กตาผีสิงนะ